สาหร่ายไม่ใช่ของฉัน แต่เป็นของเธอ งงอ่ะเป็นไง
ทริปนี้พามาเที่ยวปูซาน เมืองทะเลเกาหลีที่ taste ดีมาก นั่งรถไฟจากโซลมาแค่ สอง ชั่วโมงกว่า ตามจดคาเฟ่ taste ดี ร้านอาหารทะเลที่สดวิวดีแบบนี้ ใครชอบทะเลกินเที่ยวถ่ายรูปนะ ปูซานคือหนึ่งในที่ที่ควรมา ไปดูกันว่าที่นี่มีที่ไหนน่าไปบ้าง ตามเบลมาดูคลิปนี้กัน
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวปูซานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โซล station ก็เดี๋ยวจะนั่งรถไฟ เค ดี เอ็กซ์ ไปปูซาน เราจะนอนปูซานหนึ่งคืน รอดูว่าทริปนี้จะเป็นยังไงเพื่อใครเบื่อโซลแล้วอยากแบบ one day trip ง่ายๆ เออไม่ใช่ one day trip จริงๆ one day trip ก็ได้ หรือว่าจะแบบว่า สอง วัน หนึ่ง คืนเที่ยวปูซาน ตอนนี้อยู่สถานีโซล station นะคะกำลังนั่งรถไฟจากโซลไปปูซานเนาะ ก็เดี๋ยวทำวิธีการเดินทางให้ ตอนนี้คือเบลอะจองผ่านเว็บไซต์นี้มานะคะ ทุกคนจะบอกว่าเว็บไซต์อะอย่าจองผิดเว็บซื้อตั๋วรถไฟอะเพราะว่ามันมีเว็บหลอกเว็บ scam อะไรแล้วอยู่บนๆในแบบ Google Search ด้วยอะก็เลยแบบเต็มเร็วมากเกือบไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นให้จองในเว็บล่วงหน้าก่อนเดินทางอย่างน้อย สอง อาทิตย์เลย จะได้ที่นั่งดีๆแล้วก็ได้นั่งด้วยกันอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าทริปปูซานจะเป็นยังไงไปตอนนี้ก็คือซื้อเสบียงมาแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ไปกินบนรถไฟนะคะไป
วิธีจองตั๋วจากโซลไปปูซานนะคะ เราเข้าเว็บนี้เลยทุกคน korail dot com อย่าไปผิดเว็บนะ มันมีเว็บหลอกเว็บสแปมอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็นี่เลือกตามนี้เลย type Seoul to Busan เลือกวันที่ให้เรียบร้อย เลือกวันที่เสร็จนะคะ เราก็กด search เนาะ มันก็จะขึ้นรอบตั๋วมาให้แบบนี้ คือมีทั้ง economy class แล้วก็ first class เลย ราคาต่างกันไม่เยอะ first class ที่นั่งจะกว้างกว่า economy class ก็นั่งสบายเหมือนกัน คือมันไม่ได้ต่างกันมากอะทุกคน แล้วก็พอเลือกไปปุ๊บ เขาก็จะมีให้เลือกแบบว่าที่นั่ง อันนี้ก็จะเป็นราคาค่าตั๋วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีที่นั่ง พอเลือกที่นั่งเสร็จเราก็กด reservation เรียบร้อย เขาก็จะให้ใส่อีเมล password แล้วก็จองเรียบร้อยค่ะ
ขึ้นรถมาเรียบร้อยนะคะทุกคน ออกตรงเวลามากอีก สอง นาทีรถไฟออกแล้วเสบียงนะคะ อวดก่อน อันนี้โยเกิร์ตที่ตามหาทุกร้านสะดวกซื้อ น้ำเปล่า สาหร่ายไม่ใช่ของฉัน แต่เป็นของเธอ ซื้อกิมบับมา แล้วก็ซื้อข้าวปั้นโอนิกิริมา แล้วก็กรีกโยเกิร์ต ซึ่งฉันจะกินกรีกโยเกิร์ตก่อน มันเป็นของโปรด มันอร่อยมาก ใครชอบกรีกโยเกิร์ตแนะนำซื้อ จะเป็นก้อนแบบนี้เลย แนะนำแบรนด์นี้ที่โซล มันอยู่ในเซเว่นแบบ จี ยี่สิบห้า แล้วก็ ซี ยู นะคะ แกะไง อันนี้จะเป็นแบบซอสบลูเบอร์รี่ ถึงแล้วปูซาน station นะคะ เดี๋ยวเรียกแท็กซี่ไป Airbnb ที่จองมา ซึ่งใช้เวลา สามสิบ นาที ถ้าเราเรียก bus ก็จะแบบชั่วโมงหนึ่งเลยอะไกล เดี๋ยวขอหาเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวไปเรียกแท็กซี่กัน รอเรียกแท็กซี่นะคะในแอป KakaoTaxi เลย สรุปนะคะ เรียกแท็กซี่ไปลง Airbnb เลยไม่นั่ง bus ทางนั้น เพราะว่าสะดวกสุด ประมาณราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน วอน ถ้านั่ง bus ก็ประมาณพันกว่าวอนเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้านั่งแท็กซี่มันก็ซื้อความสบายนะคะ เฮ้ขึ้นแท็กซี่เรียบร้อย อุ้ยมีกงชาด้วยทุกคนโหยตรงนี้คือแหล่งของกิน รอบปีก่อนสองปีก่อนที่มาคือยังไม่แบบมีร้านอาหารเยอะขนาดนี้เลยอะ
นี่คือ Airbnb ของเราค่ำคืนนี้ เฮ้ย ดูดีมากเลย อันนี้เป็นห้องนอน ว้าว ห้องน้ำนะคะ เอ้ย ห้องน้ำแบบแยกเปียกแห้งเรียบร้อยเลย รสชาติเปิดไฟละ เป็นส้วมแบบมีที่ฉี่ด้วย แล้วก็ฝักบัวนะคะ เลิศ
เดี๋ยวจะพาไปกินร้านอาหารทะเลใช่ไหม ชื่อว่าไม่ อันนี้เป็นร้านที่แบบรูปมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นริมทะเลหันออกมาแล้วก็มีหม้อไฟ ซึ่งน่ากินมากดูมาจากรีวิวนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอร่อยแค่ไหน แต่รีวิวเป็นพันอยู่นะ ไปรอดูกัน ไปรอดูกัน
ถึงละร้านนี้ น่าจะไม่ต้องจองค่ะ
เนี่ยทุกคนเป็นวิวแบบเนี่ยสวยมาก
You deserve it. I need you, baby. Let me stay by your side. Come and show me. Cause I just know you got me thinking about forever. Got a crush, crush, crush on you. I just wanna be your only crush, crush, crush on you. I'm not the type. Keep it in, read it out to your mind. Let me tell you now, I got a crush, crush,
ร้าน Caffeine Charger เป็นคาเฟ่เอา caffeine Charger กัน อุ้ย ตัวอะไรอะเมนูนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็น signature ก็สั่งมาแล้วเรียบร้อย
อืมอร่อย
Please don't fall in love, 'cause I think of you all day.
ร้าน Caffeine Charger อร่อยมาก กาแฟคือดี แต่เบลแบบสั่ง decaf มาชิม เพราะว่าเดี๋ยวนอนไม่หลับนะคะ เลิศมาก เดี๋ยวจะเดินไปหาด ลองแบบเดินไปตรงนั้นดูว่าหาดมันแบบมีที่นั่งอะไรไหม แต่ว่าขอไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไม่ก็ convenience store ก่อน
Simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one
มาร้านชื่อ Bar Oasis นะคะ วิวเป็นอย่างนี้เลยทุกคนโคตรดี
kind. We'll try to take it one by one, baby, one by one. Too many problems. I'm already lost, yeah. Mm-hmm. My baby, I do. I miss you too many nights. I miss your colorful lights. I think I
นี่ห้องยามค่ำคืนนะคะ มูดดีมากทุกคน
I play the memories over, over.
ตอนนี้นะคะก็อยู่ปูซานเช้าวันใหม่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะมา recap ว่าเมื่อวานเสียงไม่ดีมากเพราะว่าเบลไม่สบายนะคะมันเป็นหวัดในทริปไอฉ่ำแล้วก็ไวรัสขึ้นตานะคะ ตาแดงแต่วันนี้เพิ่งดีขึ้นสองวันที่ผ่านมาคือตาแดงก่ำเลยทุกคนเสียงก็เลยเป็นอูอี้มากเกิดแต่กับ bellephat อันนี้ไปได้ลิปมาค่ะ เป็นของ Romance เมื่อคืนเดินเล่นแถวหาด ริมหาดก็ไปได้ลิปอันนี้มาคือสีสวยมาก ดู ไปได้ที่เขียนขอบปากจากแบรนด์ Heart Percent ที่ Olive Young คือสองอันนี้ที่ได้มาเมื่อคืน ทุกคนดู Heart Percent สี Rose Beige คือไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์เลยทุกคน เราแค่เติมขอบปากอย่างเงี้ย แล้วก็ blend นะคะ น้องเขาก็จะแบบปากเราก็จะจูบุ เติมแค่ตรงตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ขอบที่มันเกินมานิดนึง แล้วก็ใช้สีอันนี้เป็นสีที่ซื้อมาใหม่ คือเบลเคยมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าลองเปลี่ยนสี อันนี้สียี่จูจูฟิก สีน่ารักมาก โรแมน สีว่าตุ่นๆ ไม่เข้ม ตอนแรกชอบทาปากสีแบบแดงระเรื่อ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนละ เป็นสีแบบตุ่นๆแทนสิวขึ้นครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบแต่งหน้านะคะ แล้วก็จะออกไปกินข้าวนิดนึง แล้วเดี๋ยววันนี้ต้องกลับโซลแล้ว เพราะว่าเราอยู่ปูซานคืนนึงนะคะ จะบอกว่าปูซานเป็นอะไรที่แบบถ้าใครเบื่อโซลแล้ว อยากมาพักตากอากาศสักคืนสองคืน หรือว่าจริงๆแนะนำให้มาค้างนะคะ เพราะว่าบางคนมาเช้าเย็นกลับก็ได้แต่รถไฟมันก็สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงแล้วอะก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็ควรจะมาค้าง แล้วโรงแรมแถวหาดแนะนำว่าถ้ามาปูซานมันจะมีหลายหาด มันจะมีหาดแฮอึนแด หาดกวางอันลี แต่เบลรู้สึกว่าแนะนำให้ทุกคนมา เพราะว่ามันเป็นสะพานลงคล้ายๆสะพานแขวนอะแล้วมันสวยมาก เบลมาทุกรอบ เคยพักแฮอึนแดรอบนึง แล้วก็มาพักกวางอันลีหลายรอบ แฮอึนแดมันก็เป็นหาดปกติเลยค่ะ ไม่ได้มีแลนด์มาร์คอะไร แต่ว่ากวางอันลีมันจะเป็นอย่างเงี้ย สะพานแขวนอยู่ตรงริมน้ำแล้วก็เลียบชายฝั่งมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเนาะ เช่นแบบคีบตุ๊กตา คาเฟ่ hopping เยอะมาก แล้วเป็นคาเฟ่ moody อย่างที่ทุกคนเห็นตอนไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มีบาร์ มีแบบ vibe ดีๆ คือ taste ดีทุกอย่าง ก็แนะนำให้มาพักที่หาดกวางอาลีเนาะ Airbnb มีเยอะมาก ลอง search ดู โรงแรมก็มีนะคะ อืม แล้วเดี๋ยว day trip ก็ ชิลๆอ่ะ แค่ออกไปกินอาหารทะเลแล้วแบบปูซานเป็นเมืองทะเลอะเนาะอาหารทะเลก็สดมาก ร้านที่ไปกินเมื่อวานก็ดีวิวดีสุดๆ แล้วเขาทำเมนูภาษาอังกฤษมาเสิร์ฟนักท่องเที่ยวขึ้นเยอะ ปีก่อนๆเบลมาที่นี่ยังไม่แบบดีเท่านี้เลยนะ อืม ที่นี่คือแบบตอนนี้เลิศมากอะพัฒนาไปแบบเร็วมาก ตอนแรกยังร้านยังไม่ค่อยเยอะ เออ ตอนนี้คือ อื้อหือฉ่ำทุกคนบอกได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง ก็น่าจะไปคาเฟ่กลุ่มหนึ่งแล้วก็กินอาหารเช้า ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วก็ไม่ค่อยเช้าหรอกกลุ่มหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับโซลกันนะคะ ใครยังไม่ได้ดู อี พี โซลก็ไปดูกันด้วย อี พี โซลก็คือพาไปย่านต่างๆ มากมายก่ายกองสุดๆ อืมคนคือเบลตาแดงแล้วเบลไม่สามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้แล้วเบลซื้อคอนแทคมาเยอะมาก อืม ก็เลยกลายเป็นตาแบบงงๆ ไป แต่งหน้าต่อก่อน เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะคะ ขออภัย ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารทะเลกันนะคะ ก่อนที่จะกลับโซลเรามีรอบเรือ เอ้ย รอบรถ รอบรถไฟตอนประมาณบ่ายสามกว่าๆตอนนี้มันเที่ยงนิดๆเดี๋ยวไปกินเสร็จเราก็หาคาเฟ่สักหนึ่งกลุ่มแถวนี้แล้วก็กลับโซลกันนะคะ วันนี้ก็ง่ายๆ สบายๆไม่มีอะไรมาก เดินเล่นในปูซานเหมือนเดิม ซึ่งไม่ได้เข็นกระเป๋าเองด้วยนะคะ มีคนเข็นให้อีกแล้ว เมื่อคืนได้โอลิฟยังมา ก็คือวันเมื่อวานที่ไปคือห้าทุ่มปิดห้าทุ่มแล้วคนก็คือเต็มโอลิฟยังเลยก็ได้ลิฟกับอะไรมาที่เมื่อเช้าถ่ายให้ดู โอเค ตาก็ดีขึ้นละไม่แดงแล้ว แต่ว่ายังไม่กล้าใส่คอนแทคเลนส์กลัวแบบเดี๋ยวอาการกลับมานะคะ แต่ว่าเสียงยังอู้อี้อยู่เลยทุกคน โอเคปะ อุ้ยเขามา hiking กันนะดูสิ น่าจะเป็นชั้นตึกนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อนว่าอยู่ชั้นไหนไอ้ร้านนะอาหารทะเลอะชั้นเจ็ดนะคะ ชั้นเจ็ดทางเป็นอย่างนี้ คือเราต้องขึ้นไปชั้นเจ็ดเพราะว่า นี่ เรามากับคนที่อ่านภาษาเกาหลีออกเราก็จะเริ่ม วิวดีมากเลยค่ะทุกคน เมนูเขานี่สั่งเป็นคอร์ส เอ สอง แล้วก็สั่ง lobster มาด้วย จริงๆ หารูปใน Naver Map ได้นะ แล้วเขาก็มีเป็น อืม พวกนี้คือ lobster หมดเลย เหมือนแบบพวงๆ แล้วก็มีเครื่องดื่มแค่นี้ เดี๋ยวรอดูว่าอาหารที่สั่งเป็นยังไง ซึ่งน่าจะเยอะอยู่เพราะว่าสั่งเป็นเซต A คือมันจะเป็นเซตที่ใหญ่กว่าเซต B ก็ถ้าใครอยากเห็นรูปนะคะ ไปดูใน Naver Map ได้ เดี๋ยวจะแท็กแปะ screenshot ให้ แล้วก็ชื่อร้านนะคะ ชื่อร้านนี้ แต่ยังไม่รู้ว่าอร่อยแค่ไหนต้องขอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง แต่น่าจะสดอยู่เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินเข้ามาเป็นตู้แบบตู้ปลาอยู่ตรงนั้นเลย ทุกคนวิวคือเป็นกวางอาลี ต้นๆอ่ะเป็นต้นๆ เพราะว่าหาดจริงๆอะอยู่ ตรงนู่นนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลจากตรงนี้นะ ถ้าเรานับจากจุดตรงนี้ แต่ที่พักเบลอะประมาณห้าร้อยเมตรจากหาด แต่รอบก่อนอะก็คือไปพักหน้าหาดเลย ซึ่งจริงๆก็วิวก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่อาจจะเดินเข้าไปในนิดนึงอะนี่นะคะ คือซัมนักจีเป็นปลาหมึกแบบดุยๆ แต่เราต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะ เพราะว่ามันอันตรายนะ ถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดใจไหม เครื่องเคียงแน่นมากนี่คือยังไม่ครบเซตนะคะ เขากำลังทยอยมาเสิร์ฟเยอะเกินแก มีนี่ด้วยกิมจิสีขาวอะที่มันเป็นแบบที่ไม่ใช่กิมจิปกติ แล้วอันนี้ก็คือน้องดึบอยู่ แล้วก็เป็นกุ้งดิบเหรอหอยอันนี้คือหอยโอ้ยหอยต่างๆ แล้วก็นั่นแหละครับ เยอะมาก แล้วซอสก็เอ้ยนี่จะเป็นแซลมอนแน่เลย ซอสสามอย่างอันนี้เป็นโคชูจัง เป็นโชยุ แล้วก็มีแบบวาซาบิหั่นสับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรดอง
순간의 호기심은 아니에요. 그대 아니면 난 안 돼요.
เราจะมาลองซัมนักกีก่อนที่เป็นว้ายปลาหมึกโอ้ยหล่นเหรอเฮ้ยน้องดุยดูก่อน อืม ตอนแรกจะพาไปกินที่โซลแต่ว่าไปกินที่ปูซานแล้วเนาะคือต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ละเอียดน้องจะเป็นอันตรายต่อ ร่างกายอันนี้หอยอะไรอ่ะมันคุ้นๆเหมือนเป็นหอยอะไรสักอย่างที่เคยกิน แต่กลิ่นเหมือนหอยนี่เลยอ่ะ หอยเนี่ยหอยแครงอืมกลิ่นเหมือนหอยแครงมันหอยแครงดิบอ่ะส่วนนี้หน้าตางงมากอันเนี้ยแต่มันเป็นหอยดิบหมดเลยนะคะน่างงมากเลยแต่ต้องจิ้ม คือเซตที่เราสั่งมันห้าหมื่นห้าพันวอนต่อหนึ่งคนอะงงอ่ะเป็นไงเกิดมาไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยนะคะ งงมากไหนลองเป่าดูซิน่าจะโอเคสุดเพราะกินบ่อยกว่าทุกอันอืมอร่อยอืมโอเคสุด คือไม่รู้คืออะไรอ่ะ แต่เป็นแบบ เหมือนของหวานแต่ของคาวอ่ะ เป็นแป้งๆเหมือนเหมือนเมนูแบบขนมหวานไต้หวัน แต่มันไม่มีความหวานอะแล้วก็ซัมจังชอบกินซัมจังมาก แต่มันเป็นซัมจังผสมน้ำมันงามาแล้ว อ๋อเป็นแบบนี้อ่ะอืมอร่อย อันนี้เป็นเป็นแซลมอนซาชิมิแบบ normal อะไรนะซัมดง
장 어, 농어,
ดงอ่ะซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน ข้าว
초 박.
พับ
앉았어.
โชว์แบบนี้ เราจะมาลองปลาชนิดที่หนึ่ง ซึ่งไม่รู้คืออะไรเหมือนกันซื้อสักตัว แต่มันเป็นปลาเนื้อขาวหมดเลยก็เสียงมากเลย ปลาเนื้อขาวหมดเลย จุ่มกับวาซาบินิดหน่อย อืมอร่อยเนาะหวานมาก เนื้อหวานมากเขาให้ข้าวมาแบบเนี้ยก็คือเหมือนกินแยกกัน อืมนี้ เดี๋ยวไปลองอันนี้อีกชนิดหนึ่งซึ่งอะไรเขาก็จัดมาให้เราก็สั่งเป็นเซตนะคะ ไม่ต้องแบบมาสั่งแยกอะไรเลยเขาก็ทำมาให้เลย แต่มันสดมากมันไม่คาวเลย เพราะว่าคาวคือวัวอันนี้มันปลา มาแล้วนะคะ lobster แล้วก็ปลาอันเดิม อืม ทุกคน lobster ดีมากแบบเนื้อโคตรสด อืม เนื้อแบบกรุบกรอบอะอร่อยกว่าที่ไปกินที่โคเปนล่าสุดโคเปนแพงด้วยน่าจะหกหมื่นวอน แต่เดี๋ยวรอดูตอนจบอีกทีนึงเนาะข้าวนี่คือเขาให้มาอีกเซตหนึ่งละ นี่นะว่าไม่ใช่เติมไม่อั้นแต่แค่เหมือนเขาเอามาเซตเดียวตอนแรก โอเค เอาเป็นว่าร้านนี้ควรมาตำนะคะ อร่อย สดดี แล้วก็ได้กินหลากหลายอย่างเหมือนแบบ ไม่ต้องมานั่งสั่งให้งง เพราะตอนแรกอ่ะจะพาไปกินนี่ที่เป็นตลาดปลาเลย ที่เป็นเหมือนแบบรวมๆ แล้วก็มีแต่ละร้านแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ่อปลาอยู่ข้างหน้าแล้วก็สั่งแบบชี้ๆแล้วก็กินเขาจะทำให้กินแต่อันนั้นนะดูดูแบบเราจะสั่งยากอะไรเงี้ยเขาขายเป็นกิโล อันนี้ก็คือเหมือนมาเสร็จสรรพในจานแล้วก็สดเหมือนกันด้วยค่ะ อืมแต่ตอนนี้รักปลามากปลาโคตรดี แสนเจ็ดนะคะ ก็ประมาณคนละสองพันกว่าบาทนะคะ เอ้ยสองพันไม่เกือบสองพันบาทต่อคนเมื่อกี้รสชาติคือปลาสดควรมากินนะคะ พิกัดก็เดี๋ยวจะแปะให้ เป็นการเจอแบบเจอร้านนี้แบบจากรีวิวนะคะ Naver Map สั่งไอซ์ลาเต้มานะคะ อร่อยอร่อยอร่อยกาแฟเกาหลีอร่อยทุกร้านเลย
เป็นยังไงกันบ้างกับ สอง วัน หนึ่ง คืนปูซาน จริงๆ ถ้าใครมีเวลามากกว่านี้นะคะ อยากแนะนำให้มาสัก สอง คืนเนาะ เพราะว่าจะได้เสพไวบ์กันแบบเต็มที่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะ ฝากคอนเทนต์หน้ากันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงจบคลิปนะ